มันตามกันมาอ๋อ
The shadow will shortly begin to spread.
ผมวาง mark บนต้นไม้ได้นะแต่ตอนวางมาทุกคนต้องกระโดดนะ
ได้ แล้วมันออกไปนอกวงเว้ยยิงแม่งเลยได้ไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่าไม่แรงปืนนี้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไก่ตื่น
ออกไป
ถ้าผมวางต้นนั้นนะ
มันขึ้นไปนู่นนะพี่
เฮ้ยอันนี้ยิงอันนี้ต้องยิงละ ดี
Come, we will fight. Fortify my hide, my fur, my metal.
โอเคหลังจากนี้จะโกลาหล ละ ไม่รู้ใครเป็นใคร
ไอ้ยิงวะ เปชิวอ่ะบอกเลยเปโคชิว
เฮ้ยมีคนปาด
เอาเลยว่าพี่มา
โอเคมันเริ่มสนิทแล้วไม่ต้อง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  หนีได้หนีได้
โอ้มือ
ลงไป
เนี่ย
ตาม
จะอยู่ตามบนต้นไม้เนี่ยแหละ
ทั้งวัน ทั้งวัน อุ้ย
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ยแหละ <laughs> กูไม่ยอมลงพื้น
โอ้ย อ่า
กูไม่ยอมลงพื้นเด็ดขาด
อ่ะลงไปแล้วเหรอ
ไม่ลงอยู่นี่แหละกรู
You will attack our enemies.
เฮ้ย
Your aid is welcome.
โอ้โหผมโดน แม่งเช็คพุ่ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นไหม
เนี่ยผมมาละ
Your
โอ เค
เหมือนมันยังไม่ใส่สุดกัน
struggle is
โยโตนตีละไอตัวไหนก็ไม่รู้ตีอื่นกูตกอะไร มืออ่อนแรงเหรอลูก
I am ready for any fist or arrow.
เฮ้ยแฟรี่กระบองเก็บกระบองมาไม่ทัน เนี่ยพี่มา ดาบคู่หมวกข้างหลัง
โอเคเก็บละ thank you thank you มองไม่เห็นเอาจากนี้ตรงนี้
I can smell them from afar.
ยิงแบบจิตสัมผัสยิงผ่านต้นไม้
ติดตาย
อ๋อโอเค
Much better.
นี่ผมไปโดดใส่ทรายมาแล้วเอาทรายไปยิงต่อเดี๋ยว ก็หมดละ นี่มันน่าจะเพิ่งสู้เสร็จเอาดีกว่า
ชุบมันชุบ
ปาตายไปตรงบอส
สวยคุณมา
จะตายละ โอเคตายผมมีอันติอยู่
น้ำมันติ
โอเคผมอันติปุ๊บ
สับ ทุบ ซบสับทุบ อีกสองตัว
เฮ้ยเหลืออีกสอง
เต้คิวด่วนเลย
นี่เดี๋ยวผมว่า
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อุ้ย
ถีบช่วย
โห
Your death is not
เอ้ย
ดัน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 
Behold, the new
แล้วก็วางขึ้นบนต้นไม้ไป
ไป
ผมวางที่วางแบบนี้ไว้แล้ว
ชุบเต้ไป ทำไมเรายังไม่วาร์ป
เขาวางอยู่ข้างบนนั้นน่ะ